สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็
กำลังจะเรียน
กำลังจะเดินขึ้นไป
อ่าฮะ คาบแรก
เรียน คาบแรกวันนี้เราเรียนคาบแรกและคาบเดียวของวันนี้
วันนี้เรียนปรีดีโดมแต่ว่าวันนี้เป็นวิทยากรมาค่ะ
ใช่ทุกคน เราก็
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะเรียนรู้เรื่องไหม
เราก็ขึ้นไปเรียนกันดีกว่า
ใช่แล้ว
วันนี้ก็คือคลาสเริ่มเก้าโมงสิบห้าแต่เราเข้าห้องตอนเก้าโมงเก้านาทีนะคะ
เราไม่รีบเราไม่รีบ
โอเคทุกคน ก็เดี๋ยวขอตัว ไปเรียนก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าถ่ายได้เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูค่ะ ฮัลโหลทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Vlog
อยาก
One Day Vlog นะคะ ของช่องปรุงเอง ก็คือเราไม่ได้ถ่ายมาแบบนานมากๆ
จริง
ประมาณแบบสองปีได้ เพราะว่ายุ่งๆกับการเข้ามหาลัยนะคะ
เพิ่งได้เข้ามอปีนี้
ใช่ ก็คือตอนนี้ปีสองแล้ว เพิ่งจะได้เข้า มาที่คณะ
ใช่
ก็
ตอนนี้อยู่ในห้องเรียน
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวขอตัวไปเรียนก่อนนะคะทุกคน
One mile in fog patches and showers early Friday, but improving.
ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไป ไปไหน
กินไหไหตี้เหลา
ไปหายเหลา
นัดมากันกี่อาทิตย์สองหรือสาม
นัดมาสองอาทิตย์ล่วงหน้าสองอาทิตย์เพื่อที่จะไปกิน Haidilao
สองอาทิตย์ ตัวละสอง วันนี้
Sycamore tree, dream a little dream I breezes seem to whisper.
ตอนนี้นะคะทุกคนพวกเราถึง
ถึงห้างแล้ว
เราอยู่ที่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่เซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
ใช่ เรากำลังจะไปเอาคิวที่
ยัง ไฮตี้เรา
ไหตีเหล่า
จะได้กินแล้ว
เพื่อนเพื่อน
Everyone
โอเค เจอกันที่ร้านค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเราก็คือแบบว่าสั่งอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว โต๊ะเราก็คือเดี๋ยวจะนั่งทั้งหมดสี่คน
ซึ่ง
มี
คือคือมีห้าคนแต่ว่าเพื่อนคนหนึ่งไม่กินแต่กินแต่ขนมหวาน
ใช่
ส่วนเพื่อนอีกคนนึงเดี๋ยวตามมา
อีกคนนึงเดี๋ยวตามมาโต๊ะนี้ก็จะมีปรุงแล้วก็มีแมมมอแล้วก็มี
ตอนนี้ Food Fighter มีสามคน เอเวอร์
เมลเบิร์น
Food Fighter เวอร์
นะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูว่ามันเป็นยังไง ไปดูกันเลย ตอนนี้นะคะ เรากินเสร็จแล้วกิน
เสร็จแล้วอิ่มมาก
อิ่มไหมคะ
อิ่มมากค่ะ
อิ่มมากไม่ไหวแล้ว แต่ไม่เท่า
เสียไปกี่บาทคะ เสียไปกี่บาท
อย่าให้พูดเลยเพราะว่า
ตัวนี้เสียไปกี่บาทคะ
เดี๋ยว
สี่ร้อยเออคนละสี่ร้อยกว่าบาทแล้วโต๊ะเราล่ะคะ
เออคนละสี่ร้อยค่ะ ตัดภาพมาตัดภาพมา
ตัดภาพมาที่โต๊ะเรา เสียไปกี่บาทคะ
ประมาณเจ็ดร้อยบาท
โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูป
เราไม่ได้กินเยอะบอกไปว่าไม่ได้กินเยอะ
ใช่เราเราไม่ได้กินเยอะ
เราแค่สั่งของแพงมันก็เลยราคาเยอะ
เหรอ ใช่ใช่
เลยราคาสูง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปไหนต่อคะ
ไปถ่ายรูปค่ะซื้อสติกเกอร์
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปตู้กันนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวก็ไปรอดูกันว่ารูปจะออกมาเป็นยังไง จะได้ถ่ายไหม โอเค เจอกัน
วันนี้ Vlog one day ก็เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ปุ้งปุ้งปุ้งด้วยนะคะ ปุ้ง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 เย้บ๊ายบาย